วิทยาฐานะ ก็มีความก้าวหน้า มากนะในเรื่องของระเบียบหลักเกณฑ์ต่างๆรวมทั้งบทเฉพาะกาล ที่ยืดหยุ่นสูงขึ้นอีก เช่นคนที่เขา complain ว่าเมื่อก่อนเขาปีหนึ่งเขาก็ได้แล้วจากระดับหนึ่งไปอีกระดับหนึ่ง ตอนนี้ ถ้าใช้ปีหนึ่งเราก็ให้เราให้บทเฉพาะกาลเลยเขาใช้แบบเก่าได้ หรือถ้าเมื่อก่อนเขาใช้สามปีระเบียบใหม่ห้าปีใช่ไหมแต่ละระดับ เราก็ให้บทเฉพาะกาลสามปี หรือสองปีคือทำทุกอย่างเนี่ยคนที่มี สิทธิ์แบบเก่าเนี่ยไม่กระทบ นะครับ แล้วก็มีความก้าวหน้าในเรื่องเกณฑ์แล้วก็ จะมีประชาพิจารณ์ อีกนะครับแล้วมีโฟกัสกลุ่ม ตรงนี้สำคัญแล้วผมว่าเป็นความก้าวหน้าและผมชมเชยนะ ปัญหาทั้งหมดมันที่มีอยู่ที่ โวยวายกันอยู่นี่ก็คือผมว่ายังไม่ได้รับ การรับรู้หรือเข้าใจ นะถ้ารับรู้แล้วเข้าใจก็จะผมคิดว่าจะ เลิกด่าเรา นะ นะเพราะว่าเขาไม่ได้เสียสิทธิ์เลยและของใหม่ก็เป็นของที่ดีขึ้น ยังยังยังวันนี้เป็นการพูดถึงความก้าวหน้าแล้วก็ต้องประชาพิจารณ์ร่างอีกยังมีอีกหลาย step จนกระทั่งแต่เรามีเป้าว่าจะประกาศวันที่ห้ากรกฎาคม เนื่องจากเป็นวันที่ครบรอบห้าปีที่พระเจ้าอยู่หัวมีพระราชหัตถเลขา ว่าระเบียบนี้ต้องแก้ แล้วเราก็ทำสำเร็จ
ก็ได้แจ้งที่ประชุมว่าสิ่งที่เราจะทำไปต่อจากนี้ก็คือว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ยี่สิบ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ยจะมีการรับฟังความคิดเห็นผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย โดยมีที่เว็บของกคศแล้วเราจะลิงก์ของทุกแท่งเป็นหลักที่จะรับฟังความคิดเห็น อันที่สองวันที่ ยี่สิบเจ็ด ทางกคศก็จะเชิญผู้เกี่ยวข้องมามาพูดในเชิงของรับฟังความคิดเห็นแบบตัวต่อตัว แล้วก็ต่อจากนั้น วางแผนว่าวันที่ เก้า มิถุนาทาง สำนักงานกคศก็จะนำเข้าพิจารณาในอกสวิสามัญระบบ แล้วก็วันที่ สิบหก มิถุนาจะกลับมาเข้ากคศใหญ่เพื่อสรุปว่าตกลงเอายังไงกันแน่แล้วประกาศใช้ วันที่ ห้า กรกฎาคมนั่นนั่นคือแผนที่วางไว้ ในส่วนสาระที่จะ ไปรับฟังความคิดเห็นเนี่ยก็จะมี หลายๆประเด็นที่ที่เป็นที่สนใจกันอยู่ เช่น ในส่วนของจำนวนชั่วโมง จำนวนชั่วโมงที่คุยว่า แปดร้อยชั่วโมง ถึงจะโอเคเนี่ยก็คุยว่าที่จริงแล้วอาจจะมีความยืดหยุ่นไหมตรงนี้จะไปรับความความความคิดเห็นเช่นคำว่ายืดหยุ่นหมายถึงว่าเราจะดูธรรมชาติของ ระดับชั้นที่เปิดสอนไหม ครูปฐมวัยเนี่ยเขาเขาสอนนับเป็นคาบจะจะทำยังไงหรือครูอาชีวะซึ่งเขามีสอนภาคปฏิบัติสอนทวิภาคีด้วยทำยังไง ครูของกศน จะเอายังไง รวมถึงการที่จะนับชั่วโมงสำหรับกลุ่มที่ สอนแบบพิเศษเช่นในมัธยมในเมืองที่มีนักเรียนถึง ห้าหกสิบ คนเนี่ย เราจะนับถึงความยุ่งยากความตรงนี้หรือไม่หรือครูโรงเรียนที่ยุบรวมที่ในหนึ่งห้องเรียนมีนักเรียนสอนสามชั้นป สี่ ป ห้า ป หก อยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยจะจะนับชั่วโมงกันยังไงพูดง่ายๆก็คือจะมีระบบการ คำนวณที่ยืดหยุ่นหรือไม่ตรงนี้ก็ไปฟังฟังความคิดเห็น นี่ประเด็นหนึ่งก็คือ การที่จะก้าวในแต่ละวิทยฐานะนับห้าปีห้าปีห้าปี มีความเห็นยังไง หรือประเด็นในเชิงของการพัฒนาก่อนเข้าสู่วิทยฐานะซึ่งตอนนี้กำหนดว่าบางวิทยฐานะต้องพัฒนาบางวิทยฐานะไม่ต้องเนี่ยเอายังไงจะมีการพัฒนาไหม หรือแม้แต่ในบทเฉพาะกาลที่พูดถึงว่าตอนนี้บทเฉพาะกาลใช้วสิบเจ็ด หนึ่งปีเนี่ยก็จะฟังความเห็นว่าคิดยังไง ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็เปิดกว้างที่ประชุมก็เปิดกว้างหลังจากรับฟังความคิดเห็นก็ทางสำนักงานกสจะวิเคราะห์ ตรงนี้ก็ก็เป็นประเด็นเพราะเสนอได้ทุกช่องทางหรือจะช่องทางมาเจอเป็นเขียนเอกสารมาให้สำนักงานกคศก็ได้